ม่วนมาบ่ทันเบิ่งครับเห็นเพิ่นตักเอานี่พี่น้องนะครับผมนี่โอ้สำนีผมก็สอนแล้วบ่สอนบ่พอบาทละสองโลหมู่บ้านคือจังนี่พี่น้องอ่ะสวัสดีครับพี่น้องนะครับผมที่ กำลังติดตามรับชมนะครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่ทุกๆท่านครับพี่น้องนะครับผมมื้อนี้นะครับผมบ่าวอาทิตย์ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งการยกย่อยกสะดุ้งนะครับในการทำหากินในอีกรูปแบบนึงนะครับพี่น้องของชาวอีสานบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนะครับผมก็คือการยกสะดุ้งนะครับที่สมัยก่อนเพิ่นเอิ้นว่ายกสะดุ้งนะครับผมที่ ยังหลงเหลืออยู่ครับพี่น้องนะครับผมนี่ หลังจากที่การสอนพะแยงกับบ่มีสอนวิ่งกับบ่มีแล้วล่ะหายากซุมื้อนี้นะครับเหลือนี่ครับสะดุ้งนี่พี่น้องนะครับนี่ สะดุ้งพ่อแม่พี่น้องเพิ่นพาเฮ็ดพาทำมานี่ปู่ย่าตายายเฮามานี่พาเฮ็ดทำนี่ครับนี่ นะครับเหลือแบบนี้แหละพี่น้องแต่ว่ามาลุ้นกันกันจังหวะนี้เป็นยังไง อ่ะ สะดุ้งเจ้าเส้นน่ะ
สองครับ
สองเส้นห้าเอ้าครับไอ้ยะพี่น้องอ่ะสองเส้นห้านี่บ่ผิดหวังดอกนะครับ อืม สองเส้นห้าเนี่ยเอาเลยตักเอาเลย เนี่ยหน้ายังเจ้าเส้นหน้ายังครับนี่
ช่างเพชรครับ
สร้างเพชร
ครับผม
เจ้าเป็นสร้างบ่มันบ่
ครับผม
สร้างอันครับผมครับผมสร้างซ่อมรถบ่สร้างหยัง
สวัสดีครับผม สร้างเฮ็ดบ้านครับ
อ๋อ
สร้างบ้านครับ
โอ้เฮ็ดบ้านจัดสรรนี่หยังใช่บ่
ครับผมรับเหมาครับ
รับเหมาเนาะสร้างเพชรอยู่บ้านไหนหน้าเจ้านี่
อยู่ลมสักนะครับ
ป้าดมาฮอดพี่น่ะล้มสักน่ะเพชรบูรณ์พุ่นน่ะ
ครับ
ป้าดพี่น้องได้หลายไปนี่
ก็
โอ้เต็มใกล้เต็มคู่แล้วเด้อเอ้านี่ใกล้เต็มถังสีหน้ามาแต่เมื่อใด
มาแต่เมื่อวานนี้ครับ
หมู่บ้านนี่หวยสิบ่ร้อยอัพแล้วบ่แม่นบ่ จักร้อยละสองร้อยสามร้อย
ยังครับ
ถึงบ่หมดแต่ประมาณเอ้าคือบ่ได้คือร้อยโลคือเพิ่น
เมื่อคืนนี้บ่ได้ครับเมื่อคืนนี้
เต้
ครับ
อืมลมสักเพชรบูรณ์บ่ได้เนาะ มาจากอำเภอลมสักครับพี่น้องนะครับ มาลุ้นกันเราได้ครับพี่น้องเด้อ
ลมสักครับ
นี่ครับไต้กอไผ่นี่ละนี่ละนี่ ไม้ก่อนนี้นะครับเนี่ยอ่ะลุ้นกันไปครับ นาเพชรสร้างเพชรครับอำเภอลมสัก
ครับผม
ปลาสองเส้นหามันก็ถือดีอยู่หน่อยเนาะ นี่ครับสองเส้นหาครับ เนี่ยใส่ ถือมาทุกไส้ครับตอนนี้นะครับ นี่โอ้ติดด่างอัง
อืม
สะดุ้งอักลากเลยครับเอาครับ โอเค นะครับ เอาเอาแหมน้ำครับทีมแหมีป่ะ
บ่ครับ
แต่ทีมสะดุ้งมันป่ะ
มีแต่ทีมงานสะดุ้งครับ
อ๋อนี่ครับ นี่พี่น้อง หลุดไปเงี้ยพี่น้องนะครับผม ครับอ่า สร้างเพชรอำเภอลมสักครับ โอ้บรรยากาศดีบนหนทางคนครับซุ่มกว่าไฟจะนอนเว้นดีแค่ยังนะครับนี่ นะครับ เอ้ยคนครับ เอา ขึ้นไปอย่างนี้นะครับพี่น้องครับผมนะครับ ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานี่ครับ
อู้ยไปแล้ว
โดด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  โดดออกก็โดดเขา
อืม
โอ้มาพี่น้องถือพี่น้องถือดีครับพี่น้อง ถือว่าหมันครับพี่น้องต้มนี้นะครับ เออเอานี่ครับ อ่านี่ครับ เอานะครับนะครับออกมาหนึ่งจังหน่อยกันพี่น้อง จังๆพี่น้องนะครับ ทีมงาน อ่า ทางลมสักคนนะครับ อืมผมครับพี่น้อง
เกาะทางครับ
เออสั้นสั้นสั้นแต่ได้ตกกับว่ามันดอก
ครับ
อืมอืม อ่านี่ครับ พอได้ตักแล้วครับพี่น้องครับแต่ด่างสองเส้นกะ ถึงทุกไส้ครับแต่ว่าส่วนมากก็ถึกปลาตัวน้อยๆน้อยแต่เมื่อกี้อ่า ที่บ้าวทิศพาพี่น้องไปเบิ่งกะสามเส้นก็ถือว่าคัดใส่มาจังหน่อย หมู่บ้านสี่เส้นพลงบางคนลงสี่เส้นโอ้ยผมว่ามัน เอาอึง นะครับเป็นว่าเมื่ออื่นเมื่อคืนนี่หมู่บ้านนี่ป่าถือคัก ถ้าแม่แม่ยกมาขึ้นเล่นเมื่อวานนี่แม่ผลฟังนะผล บาทละหาโลได้ป่ะแม่วานนี่ แม่ บาทละหาโลได้ป่ะเมื่อวานนี่ ได้บาทละหาโลได้ป่ะเมื่อวานนี่ ป้าดเราว่าบาทละหาโลก็ได้ครับ ตักสี่เทียตั้งหมดพี่น้อง ฟังแม่เพิ่นบาทเนี่ย ป้า ป้าโถ เอารุ่นกันไปต่อพี่น้องกับสร้างเพชรครับผม เมื่อวานนี่เพิ่นหมานสู่คนอยู่ดอกครับพี่น้องเขาถือกันปลดเพิ่นก็ตามาแล้ว รถก็ถือเนาะ อืมเมื่อวานเจ้าอยู่ทางไหน
เมื่อวานนี้อยู่มุมนั้นครับ
อยู่ครับเนี่ยป่ะเธอถ้าไปจังไหน
อยู่ฝั่งนั้นครับนะ
อ๋ออยู่ฝั่งทางพุ่น
อยู่อยู่กับคุณแม่ครับนะ
โอ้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 ครับครับ
เลยไปอีกสองคนครับ
มันมันถือมันถือว่าว่าเขาถือไปไหน
บอครับนะ
เอ้ามันคือว่าถือว่าจะมาตะเวนเหมือนบ่ข้างน้ำเลย
มาประมาณห้าโมงครับห้าโมงเย็นครับ
หาโมงแรง
ห้าโมงแรง
โอ้ป่าจากเบาจากโอ้ยว่าถือโอ้ย
แล้ว
ตกลงจ่อย อืม มันจะเต็มสุดนี่นะเนาะมันโดดออกยังไง เอาไหมเอาไหม โอ้โดดออกเลยคนน่ะเอาไหมเอาไหมคุบเอาไหม เอานั่นที่คุบไว้เออเอางุ้มไปเลย ก็ได้สิ เออเออเอาเท่านั้น บู๊เลี้ยหน่อยพี่น้อง <laughs> คือตาหักใส่บังเด้อ โอ้อันนี้เป็นเลี้ยแบบเพิ่นไปหาลงป่าน้ำมันน้องนะครับเพิ่นก็ติดเครื่อง นะครับ ติดทางเสียพี่น้องครับ
คืนนี้ไอ้กระซ้อนครับนะส่วน
เตี้ย
ครับมีเรือแล้วก็ส่วนลง
บาทละหาโลเขาจะวายมั้ย
คุณนะครับ
อืมเอา
ห้าโลสิบโล
เบิ่งจังหวะนี้พี่น้อง
ได้ครับครับ
ปึ๊บเป็นยังไงครับ ปึ๊บ เขาปะ ฮึบฮึบฮึบโอ้ยครับเดี๋ยวรุ่นพี่น้องพอได้ทักพี่น้องมาได้สามได้สี่ นี่สิก็แต่มันอยู่เลยนี่ครับ บ่าวอาทิตย์บ่ได้ เอาสะดุ้งมาซื้อสะดุ้งมาช่วงมหันกำลังฮิตสะดุ้งนะเพิ่น ว่าป่าเคลื่อนยางขึ้นบ่าวอาทิตย์ไปซื้อสะดุ้งมาสองชุดสามชุดพี่น้องเอ้ยไปตึกบ่ได้ได้บาทละโลสองโล <laughs> มัดเผาเก๊กมันก็ได้ครั้งละเนี่ยแท้ โอ้ยเนี่ยครับดวงคนพี่น้องเป็นสิล่ะ สะดุ้งสามชุดพุ่นครับตอนนี้ นี่เงี้ย ไปยกว่าถึก อ่ะมื้ออื่นมันจะขึ้นอยู่บ่คือป่าเนี่ยมันเป็นไง
อ๋อเป็นว่าสิขึ้นอยู่ครับ
มันเนาะมันนี้มันนี้เนาะป่านี่เป็นลักษณะมันนี้มันจะขึ้นอยู่เนาะ
สองสามมื้อนะครับพี่น้อง
เตี้ยอืม โอ้ลืมลืมลืมถามอันหน้าน้าปุ้ยน้าปุ้ยหันเป็นลักษณะนี้มันขึ้นมันถึงจังมือน้าปุ้ย ป่ามันถึงจังมือกันเป็นแบบนี้ โอ้เอาเอาเอาเดี๋ยว เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาทางบ้านมาเอาถึงมาจะ ด่างสองด่างโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ออกบ่ออกบ่ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ฮึบ เอาพุ่นครับพี่น้อง อ้ายเด็ดทักพี่น้องพอเด็ดทัก ซ้ำนี่ก็แต่มันอยู่ที่พี่น้องมันถือทุกบาทนะครับผม อ่านะครับ เอาตั้งไว้ก่อนเออเอาสั่นละ โอ้ยเนาะ เอา มันจะเตรียมหนึ่งคู่แล้วไหมพี่น้องก็สิวางสั่นครับ เอา เอาขาผู้ใดล่ะ ฮะ เจ้าเอาไม้ซักไว้ก่อนเดี๋ยวก็จะบอกเอาไม้ซักไว้หาไม้มาซักไว้ก่อน ซักก็จะอันกอป่าไหมเออเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บอันนี้แล้วคนพี่น้อง เห็นเราจะกอป่า เอาเสียบไปทางไหนก็ได้เสียบไปทางไหนเสียบดินเจ้าเอานี่คว้าเออ
สวิง
เสียบไปเลยเอานั้นกอป่าไปอันนั้น น้ำจะตายตัวก็กอไปนั่น นั่นกอไปนั่นมันก็จะหนีพอดี เออ กอ ตักมาจะกอทางนั้นไหมเอาลงทางนี้นี่เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง
<laughs>
นี่ นี่จะตักมาสิเด้อจะตักมาจะเอาป่าไปจังซี่บ่โอ้มันต่ำมันตื้นมันบ่ได้เนาะ
อืม ก็มันตื้นครับนะมันรอดได้
โอ้ตื้นมันจะออกบ่ มันจะอยู่บ่
อืมตื้น
อืมตื้น เนื้อตักว่าตื้นพี่น้อง ต้องลองเบิ่งมันสิตื้นป่าบ่ มาคุณจะว่านี่พี่น้อง ออกแล้วตัวบักใหญ่โอ้บ่ทันป่าใหญ่เนาะ
มันทีน
อืมมันทีมันขึ้นซ่าครับมันมันมันหนักเด้มันมันเป็นอันนี้ครับ มันบ่ทันป่าใหญ่นะครับ มันบ่คือสะดุ้งห่างครับนี่
มันต้องสามสี่เซน
สะดุ้งสะดุ้งห่างมันต้องสามเส้นน่ะอยู่ดี มันมันจะว่ามันขึ้นมันจะ มันจะขึ้น แบบ มันหูใหญ่เนาะน้ำมันก็บ่บ่บ่นี่เนาะอันนี้น้ำมันก็มันก็ติดหน่อยเนาะ เห็นไหมเห็นบ่พี่น้องตามันแห้งทีมันแห้งขึ้นซ่าขึ้นยากดึงยาก นะครับผม ขันห้างมันก็จะ น้ำมันก็บ่บ่บ่ก่อน้ำตาครับมันก็ขึ้นมาง่ายนะครับ นะครับ อืม อ่ะรุ่นไปเงี้ยวๆครับพี่น้องครับผมครับ การยกย่อครับนะครับ ทางพี่ครับพี่น้องทาง ลำน้ำเสื่อนครับพี่น้องนะครับผมอีก อีกอีพีหนึ่งครับพี่น้องที่ บ่าวอาทิตย์ได้มาถ่ายทำครับหลังจากที่เพิ่นว่าปลาขึ้นกับมากับบาทละหาโลกับบ่ทะเลได้มาถ่ายน้ำเพิ่นจักเทีย นะครับผม เอาแต่ว่าการซ้ำนี่ก็ถือว่าถือว่าถือครับพี่น้องก็ประทับใจพี่น้องครับแล้วก็บรรยากาศแล้วก็มองมันก็งามพี่น้องนะครับผมนะครับก็แตกต่างไปจากทางเขื่อนลำเปล่าอยู่พี่น้องผมไปเขื่อนลำเปล่าเมืองกา
ขาก็บ่เห็นเด้อเนี่ย
ครับ
ขาหลุดใส่บวกคนเลยบุ
ฮะ โอ้ขาหลุดเตะ
นั่นจ้ะ
อ้าวเนาะโอ้โดดออกเขาเอาอยู่บ่ทันนี่เอาอยู่อยู่อยู่ เอา อีเบิ่งบัดนี้พี่น้องบัดนี้เอา เอาไอ้รุ่นโอ้ตะมันพี่น้องเป็นแบบนี้ครับ ผมน้ำมันน้ำเพิ่นอยู่นะครับ เป็นแบบนี้ครับครับพี่น้อง เฮ้บ
ขาเทียมมาอยู่แต่ว่าสะดุ้งติดน้ำขา
เอาคุณครับพี่น้อง เอา ได้ตักพอได้ตักพี่น้อง กอดกอดป่ะ
ครับ
เออ หุดมาทางนี้เพิ่งเดี๋ยว ดึงมาทางนี้ ดึงอันนี้มาพี่เนี่ยได้ป่ะ
อืม
หลุดมาพี่ โอ้ออกออกป่ะ
ออกครับ
ออกออก
ตื้นนะครับ
อืมเอา มันตื้นเนาะเออนี่พอดีนั่น หุ้มใส่เลยเจ้า อืมเอาพี่น้อง มันโดดออกมันก็เก็บเตรียมเลยพี่น้องนะครับเดี๋ยว จะว่าได้พะยังเขียวมาเนาะ
บ่ได้เอามาครับอยู่รถนะครับ
เนาะ เออพะยังเขียวมาใส่ไปแช่น้ำไปนะนะว่าเป็นยัง
ครับ
พี่น้อง
ต้องดึงเร็วๆครับมันสิหัน
เออเออมันมันขึ้นซ่าปลามันแล่นจวดมาเดียวใช่ไหมปลาตัวใหญ่พวกนี้พี่น้อง
ไปหันไปอย่างนี้นะครับ
มาท่านปลาใหญ่ครับพี่น้อง ครับ ถือแต่ปลาน้อยเอาถือปลาน้อยเอาปลาน้อยแล้ว เอาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตักไปเรื่อยๆเอานะครับ อืมนะ มันประมาณกันรุ่นกันไปยาวๆกันได้พี่น้องได้ครับผม เออ เออเอานี่ เออ แต่ว่าดีจะบ่ได้ยกเนาะมีเสียกดึงอยู่เนาะใครอยู่เนาะ
ครับ
ดึงเสียกใครอยู่ โอ้กันได้สามเส้นมานี่จังจังกว่านี้เนาะมันคือขึ้นเร็วกว่านี้
นะครับนะสามเซน
มันดึงขึ้นซ่าขันสองเส้นหา
สิหันตัวใหญ่นะครับสามเซน
แม่น ได้ตัวคัดใส่พร้อมแล้วก็ดึงขึ้นสะดุ้งเร็ว สามเส้นสามเส้นครึ่ง หมูบุญป่าบ่อนปู หมูหลอดมาแล้วมันมาแล้ว
อืม
มาเขาวะ
อืม
โดดวะอืมบ่อนบ่หอด คุณพี่น้อง ครับผมใช้แล้วพี่น้องอ๋อนี่ครับเอาเดี๋ยวรุ่นพี่น้องเดี๋ยวรุ่น ก็ได้ตักครับนี่ครับ อ่ะนะครับ ชุบ ครับพี่น้อง ใกล้ที่เตรียมคู่แล้วล่ะ ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆจังหวะนี้พี่น้อง บาทละ สามละสี่บาทละสี่ละห้า นะ
ปลามันอยู่สายกลางนะครับ
อยู่กลางป่าอยู่กลาง บ่อนปุ๊บปั๊บอยู่กลางมาเฮ็ดจังได๋ กี่ได้มันเอา ด่างเรดามาทิ่มไว้ปะ <laughs> นี่ครับ
อืมปลานะครับ
อ่ะ เอาวะปลายังปลาปลาปลานั่งตัวนี้ปลาเสี่ยมบ่
ครับปลานางเสียมมาครับเสียมน้อย
อืม ครับครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับพี่น้องก็ตาเต็มเลยครับมัน สองเส้นหาครับ ออกแล้วครับพี่น้องออกตัวหนึ่งคน เคยว่าจะลงน้ำไปนั่นนั่น ตัวมาหลายบ่น่ะบ้านเจ้าทั้ง
มากัน
ลมสัก
เจ็ดคนครับ
อืมเจ็ดคนสองคันรถพี่น้องนะครับ
สองคันรถครับนะ
ว่าป่าขึ้นกับเขาเจ้าโทรมากับไปมาเลยติ
ครับ
พี่น้องที่บ้านนี่ทางนี้น้ำเลย
มีอยู่คอนสารครับ
โอ้
โทรไปครับ
ครับครับ อืม เอาว่างจากการเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านครับพี่น้องสร้างนะครับสร้างรับเหมา เฮ็ดบ้านนะครับเพิ่นก็ได้มาหาอยู่หากินครับพี่น้องนะครับ หาอยู่หาอยากนะครับผม นะครับลำนำเส้นเท่านี้นะพี่น้องเขาบ่แค่นี้โดด โดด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  ปัวบ้านนี้โอ้ยจังพี่น้องมันครับพอได้ปิ้งพอได้ปิ้งเอานี่ เอานะครับ ป้วนลงเด้งลงเด้งพี่น้อง
อ้าว
ลงเด้งลงเด้ง โอ้วันเขาแตกๆพี่น้อง คือที่นี้ตากเราตื่นจังหน่อยนะครับแนวจังหน่อยนี่โอ้ยจังเลย อะ
นี่
เออนี่ทางนี้แหละ อ๋อ ห้องกับคู่ขึ้นทางนี้นี่เป็นหยังน่ะ มันแข็งเนาะ
แพง
เอาก็จะเอาไม้จะยกขึ้น ก็จะเอาไม้ให้เจ้าห้องนี่ ไม่ได้ดอกอันต้องเอาไม้ใหญ่ๆจังหน่อย
มีคนนี้
หาไม้ห้องจังหน่อย มันแข็ง มันจะจะโดดออก เออนี่มานี่ เอานี่อ่ะบาทนี่จังแม่นบาทนี่เอา เนาะในการละบาทนี่ ครับ
แถวลำนาลายขึ้นก็โทรมาแล้วครับ
ท่านใดก็
เดี๋ยวพูดครับพังเข้าไปวิเชียรบุรีครับ ลำนาลายครับ
มัน ปลาขึ้นเงื่อนบ่
ปลาปลาน้ำแดงกันครับ
โอ้ลำนาลายมันอยู่ทางไหนอำเภอมันอยู่จังหวัดหยัง
ครับผม อยู่อยู่ลพบุรีครับ
ลพบุรีป้าจ้องไปขึ้นพุ่นติ
ไปครับ
บู๊ยพี่น้องเดินสายพี่น้องบ่แต่ว่าปลาขึ้นแล้วไปหมดครับนี่
โทรมาก็ไปแล้วครับ
ลำนาลายนี่มันอยู่ลพบุรีเนาะ
ครับลพบุรีครับ
ป้าโธ่
ปลาน้ำแดงคือกันนะครับ
เพิ่นว่าอันที่เจ้าวันก็ได้ ลำนาลายลำนาลายอยู่นั่น
บอครับอยู่นี่ครับอยู่อยู่คนนึงครับ
เพิ่น เออใช่ไหมเพิ่นโทรจน ได้ยินว่าลำนาลายลำนาลายอยู่นั่น
ครับ
ปลาขึ้นนี่มันบ่
ปลาขึ้นแล้วครับ
อ๋อพี่น้อง
กลับจากนี้ก็สิไปขึ้นแล้วครับนะ
เจ้
ครับ
ปลาโถ ใจเอาเถอะเนาะพี่น้องมึงเนี่ย มาจากลมสักมาพี่ทางขอนแก่นแล้วก็สิไปลำนาลายตัวบัดนี้พี่น้องเอ้ยคนครับโอ้โดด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  เอา นี่ครับเส้นสะดุ้งเส้นโอ้อ่อนซ้อนเพิ่นครับนะครับอือครับ เอา มัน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 ครับผม เบบ เบบ เชบ เอานี่ครับ เอาตัวบักนี้งาม นี่ได้สูตรแล้วบัดนี้ สะดุ้งอันกระคู่ก็ได้ระดับแล้วบัดนี้แก้ว นะครับ อ่ะ
น้ำลายแม่น้ำป่าสักครับอันนั้น
ครับผม น้ำละลายมันแม่น้ำนั่นก็
แม่น้ำป่าสักครับ
แม่น้ำป่าสักโอ้แต่ป่าหลายทางคุณเนาะ
อะไรครับ
โอ้ยป่าคือย้ำเจ้าไปทุกปีปะ
ไปครับมีปีกายนี่ก็ไปครับ
ไปถึงป่าละสี่ละหาโลกันเนี่ยปะคือสิปะ
สี่ห้าโลครับคืนนึงได้เป็นสองสามร้อยโลครับ
ป่าโถ โอ้ปั่นป่าทางพุ่นขึ้นดิน้ำนาลาย
ปลามันจะมีเตือนแม่ใหญ่ๆครับ
โอ้ยจะไปถ่ายคลิปเด้ที่ไหนเนาะ นะครับผม โอ้ยอยู่ไก่พอเนาะไทยอีสานมันห้องก็แล่นแถวแอมภาคอีสานห้องนี่แหละพี่น้องนะครับผม นี่ครับแถวขอนแก่น นะครับอุดร นะครับแถวโซนๆก็นะครับอีสานห้องนะครับทางพุ่นก็ไปมันก็ไกลนะครับพี่น้องนะครับผมบ่คุ้มค่าน้ำมันน้ำมันนะครับผม นี่แหละเอา อีกเบิ่งสักช็อตสองช็อตพี่น้องนะครับผม ครับเบิ่งครับหน้า สร้างเพชรเท่านี้โดดอยู่วะอยู่ตอนนี้อยู่ อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่มาด้านนี้ก็จังขึ้นกันนะครับ เอิบเอิบอ้วนพี่น้องเบิ่งครับป่า คุณครับเห็นปะ เอานะครับ เอาตะเอาเอ้ยบาทเดียวเฮ้บ นี่ เอาล็อกแล้วบาทนี่ อ่ะ โอเคครับพี่น้องครับผมอ่ะ นี่ พูดครับ มาแล้วซีละหายพี่น้องครับนี่ ขอตานี่พ่อเอาเลยพี่น้องนะครับ ปล่อยเลยพี่น้อง นะครับ ครับผมก็ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมครับให้ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานะครับผมได้ มีกำลังใจทำงานไปเรื่อยๆพี่น้องถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมนะครับ เพราะว่าไก่ว่าไก่กับไปอยู่แต่ว่าไก่ลายกับไปบ่ฮอดพี่น้องผมถึงลำนาลายกับไปบ่ถึง <laughs> ครับไก่พวดนะครับอยากไปถ่ายเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นมาแต่ทางอื่นมันก็มาครับนี่มาจาก ลมสักเพิ่นก็มานะครับ ว่าป่า อันนี้มาสู่ปีป่ะครับนี่บ้านนี่
บอครับมาปีแรกครับ
หัวตะมาเนี่ยบ่ปีแรกเนาะโอ้ปีแรกพี่น้องเพิ่นมาปีแรกครับนะครับ
ครับ
เพิ่งมาฮอดมาถึงกันนะครับ ว่าปลาขึ้นเพิ่นก็มาเลยครับ แต่ว่าทีมงานจากไอคอนสันมาหันกับได้หลายอีหลีมาหันครับเดือดร้อยก็โลแล้วครับเนี่ย คนมาตั้งเมื่อคืนนี่ครับ เจ้าถึงถึงร้อยไปแต่พอหกสิบเจ็ดสิบไปนี่
บอครับ
โอ้บ่ถึกติ
บ่
อยู่บ่ถึกมองกับบ่ถึกเลยบางเทีเนาะป่าเนาะ
ครับ
เอานี่ครับถึกอยู่ครับ นะครับป่า สองเส้นหาครับพี่น้องก็ถึกประมาณนี้นะครับผมอ่ะ นี่ครับผม ตักเอาครับผมเพิ่ม กดครับผม มาเพิ่งผลงานเพิ่นก็ได้หลายแล้วเพิ่นก็ค่อยทยอยขึ้นไปหลาย ห้าสิบนี่ได้อีกแล้วปะ
ครับ
ห้าสิบโลนี่ ถึงแล้วครับพี่น้องนะครับผมครับช่วงนี้ก็ประมาณเกือบสิบโลอยู่นี่ครับเนาะ
ครับ
สิบอัพอยู่พุ่นแหละครับ
ประมาณหลายเต็มครับ
เอาครับผมก็ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พี่น้องด้วยนะครับผมนะครับอำลาพระจากพี่น้องไปแล้วครับผมนะครับวันอาทิตย์กาสีพาพี่น้องไปเบิ่งอีก อี พีนึงครับผมนะครับไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับมื้อนี้ อ่า สีพาพี่น้องไปเบิ่งหลายจุดหลายหม่องหลายไม้อยู่พี่น้องนะครับผมนะครับเพราะว่าอ่าได้มาแล้วต้นๆมันต้องได้ทายพี่น้องนะครับผมป่ามันก็ขึ้นนะครับผมอ่ะสวัสดีที่นี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับ